ที่รัก ผมมีคนจะแนะนำให้คุณรู้จัก คนนี้คือพี่ขุน เป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยของผมเอง วันนี้พี่ขุนเขาจะมาคุยธุรกิจที่บ้านเรา เป็นธุรกิจที่ผมกับพี่ขุนเนี่ยกำลังจะทำด้วยกัน
สวัสดีค่ะพี่ขุน เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ค่ะ
คิว เนี่ยแหละอดีตดาวมหาลัยที่ตอนนั้นแกตามจีบแทบเป็นแทบตายเนี่ย
น้ำมาแล้วค่ะ
ดูสิ นี่ไม่เหลือสภาพดาวมหาลัยแล้วเนี่ย
พี่ขุนคะ กินน้ำก่อนนะคะ
นี่ ตั้งแต่เธอแต่งงานกับเพื่อนของฉันเนี่ย เธอก็ไม่ทำอะไรเลยดิ เกาะเพื่อนฉันกินอย่างเดียวใช่ไหม
คือฉัน
ที่รัก เดี๋ยวคุณไปตลาดไปซื้อของมาทำกับข้าวกินกันดีกว่าเนาะ
พี่คิว วันนี้เหนื่อยแล้วอ่ะ อยากพัก ไม่อยากทำกับข้าวอ่ะ ขอพักได้ไหม
ได้สิจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปกินข้าวข้างนอกบ้านกัน
ไม่ไหวเลยนะคิว เมียฉันเนี่ยยังไม่เคยหือกับฉันแบบนี้เลย ฉันกลับไปบ้านทีไรเนี่ยเมียฉันก็เอาน้ำให้กินตลอดเมียนายเลย เออฉันว่านะ นายเนี่ยควรสั่งสอนเมียนายหน่อยนะ
พี่ขุน ถ้าพี่มาเพื่อจะคุยธุรกิจ ฉันยินดีต้อนรับ แต่ถ้าจะมาเพื่อให้เราสองคนทะเลาะกันเนี่ย ฉันว่าพี่กลับไปดีกว่า
พอได้ละ
เฮ้ยคิวอย่างนี้แหละถึงจะสมเป็นลูกผู้ชายอ่ะ
ฉันกำลังว่านายอยู่ เอาเท้าลงจากโต๊ะเดี๋ยวนี้ นี่มันบ้านคนอื่นนะ หัดมีมารยาทบ้าง ส่วนเมียฉันเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีงาน แค่ไม่อยากให้เวลาที่ฉันทำงานเนี่ยต้องมากังวลนู่นนี่นั่น ฉันยอมให้เมียฉันเจ็บปวดแค่คลอดลูกก็พอ แต่ฉันไม่ยอมให้เมียฉัน ต้องมาทนกับเรื่องที่ผู้ชายเป็นใหญ่ในบ้าน ผู้หญิงที่นายดูถูกเมื่อกี้ว่าเขาหมดสภาพ เขาคือภรรยาของฉันเอง แล้วนายมีสิทธิ์อะไร มาชี้นิ้วสั่งให้เขาทำนู่นทำนี่ บ้านฉันต้อนรับแค่คน ไม่ต้อนรับคนปากหมาอย่างนาย ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
คิวแล้วเรื่องธุรกิจที่เรา
คนสันดานอย่างนายเนี่ย ไม่คู่ควรที่ร่วมธุรกิจกับฉัน ออกไปได้แล้วไปสิ ที่รัก ผมขอโทษนะ ที่ ผมต้องให้คุณมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมจะโชว์ฝีมือในการทำอาหารให้คุณทานเอง
ค่ะ
โอเคไหม
ลูกปลาบะหมี่เสร็จแล้วนะลูก มากินได้แล้วลูก
ค่ะแม่ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะแม่
รีบๆกินเลยลูกกินเยอะๆนะลูก หิวไหมลูกเนี่ย
แม่คะ ไม่มีของหนูเหรอคะ
ไม่มีอ่ะ วันเนี้ยฝนตก ก็เลยไม่ได้ออกไปซื้ออะไรข้างนอก และบังเอิญบ้านเราเนี่ยก็มีมาม่าแค่2 ซองเอง ก็เลยต้มมาม่ากิน2 คน
แล้ว มาม่าสองห่อนี้แบ่งเป็น3ถ้วยไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ เพราะว่าถ้าแบ่งเป็น3 ถ้วยอ่ะ มันก็ไม่มีใครอิ่มเลยสิ สู้ให้กิน2 คนอิ่ม ส่วนเธอก็ออกไปหาอะไรกินข้างนอกเอาดีกว่า
แม่คะ แต่ข้างนอกฝนมันตกหนักมากเลยนะคะ แม่จะให้พี่สะใภ้ออกไปได้ยังไงอะ นี่ค่ะพี่สะใภ้กินของหนูก่อนนะ
ไม่ต้องหรอก พี่สะใภ้เราอ่ะเขาไม่ชอบมาม่าที่แม่ทำ เราอ่ะ กินเถอะ
แม่คะ แม่ทำแบบนี้ มันไม่เกินไปหรอคะ
ก็ช่างมันสิ เราน่ะเป็นลูกสาวของแม่นะ แม่ก็ต้องรักและก็ดูแลเราก่อน ส่วนพี่สะใภ้น่ะ มันเป็นแค่คนนอก จะไปสนใจมันทำไม เรารีบกินเถอะ เดี๋ยวเย็นนี้ แม่จะไปหาซื้อของอร่อยๆมาทำให้กินนะ
ค่ะ
นี่ซี แม่อาบน้ำอยู่อะน้ำมันก็หยุดไปเฉยเลย ไปดูให้หน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แม่ก็โทรหาลูกสาวแม่ให้มาช่วยดูให้สิคะ หนูก็แค่คนนอกคนหนึ่ง ไม่ได้มีหน้าที่มาดูแลแม่สักหน่อย
นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ย ลูกปลาเขาอยู่ห่างจากนี่ตั้ง300 กิโลนะ กว่าลูกปลาจะมาถึงอะจะไม่หนาวตายเหรอ
นั่นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคนนอกอย่างหนูค่ะ แม่จัดการเองแล้วกัน
นี่เธอ ว้าว นี่มันน้ำหอมที่แม่ชอบนี่ นั้นขอแม่เอาไปใช้เลยนะ
แม่คะ หนูก็แค่คนนอกคนหนึ่ง แล้วแม่มีสิทธิ์อะไร มาขอของของหนูคะ ถ้าเกิดว่าแม่อยากได้เนี่ย แม่ก็ไปซื้อเอง หรือไม่ ก็ให้ลูกสาวของแม่ซื้อให้สิคะ
เชอะ ไม่ให้ก็ไม่เอาก็ได้
แม่ แม่คะ
โอ๊ยขาฉัน
แม่คะ
โอ๊ย
แม่คะ
โอ๊ย
ลุกไหวไหมคะ
โอ๊ย
ไปค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
ค่อยๆนะคะแม่
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ค่อยๆเดินนะคะ
เดี๋ยวแม่นั่งตรงนี้ก่อนนะครับแม่ ค่อยๆแม่ค่อยๆ ทีนี้ เราจะเอาไงกันเนี่ยแม่ บริษัทผมอ่ะก็เพิ่งเปิดใหม่ งานผมก็ยุ่ง ผมไม่รู้ว่า จะเอาเวลาที่ไหนมาดูแลแม่ครับ
ก็ไม่เห็นจะยากนี่ ก็ให้ซีมาดูแลแม่สิ
ไม่ได้นะคะ หนูเป็นแค่คนนอก ทำไมต้องมาดูแลแม่ด้วยล่ะคะ แม่ต้องให้ลูกปลา ลูกสุดที่รักของคุณแม่ กลับมาดูแลสิคะ
ไม่ได้หรอก ลูกปลาน่ะเขามีครอบครัวทางนู้นที่จะต้องดูแลอีกตั้งหลายชีวิต ถ้าเขามาดูแลฉันน่ะ แล้วแม่สามีเขาจะคิดยังไง เขาก็ต้องไม่พอใจอ่ะ เผลอๆนะ ถึงขนาดทะเลาะกันเลยล่ะ
นั่นมันก็เรื่องของแม่ค่ะ หนูเป็นแค่คนนอก ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
มันจะมากเกินไปแล้วนะ ฟู แกดูเมียแกสิ แม่เจ็บขนาดเนี้ย มันมีเวลาน่ะ มันไม่ยอมดูแลแม่เลย
เป็นไงล่ะทีนี้ ก็แม่เห็นซีเนี่ยเป็นแค่คนนอกคนหนึ่ง ซีก็ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องมาเป็นห่วงเป็นใยแม่นี่ครับ เมื่อก่อนเนี่ย ซีก็กตัญญูแล้วก็ดูแลแม่ดีขนาดไหนแม่ก็เห็น ซีก็แค่หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ย แม่จะดีกับเขาบ้าง แต่แม่ ก็เห็นว่าซีเป็นแค่คนนอก แม่ครับ ลูกสะใภ้เนี่ย ถึงแม้จะไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แต่บ้านปลายชีวิตของแม่สามีส่วนใหญ่ ลูกสะใภ้เป็นคนดูแลนะครับแม่ แม่ลองคิดดูดีๆ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับ เรื่องดูแลแม่ เดี๋ยวผมจะคุยกับซีเอง
ขอบใจมากนะลูก
มา
เออ ขอโทษนะคะ รถเบนซ์ที่จอดอยู่หน้าร้านของพวกพี่ใช่ไหมคะ พอดีมีรถมอเตอร์ไซค์มาชนนะคะ
เหรอ
เกิดอะไรขึ้นนะหนู
หนูเป็นนักศึกษาค่ะ พอดีว่าหนูรีบไปทำงานที่โรงแรมข้างหน้านี้ หนูก็เลยขับรถไม่ทันระวัง เลยเฉี่ยวชนกับรถคันนี้เข้า เป็นรถเบนซ์ซะด้วยสิ คงจะแพงมากเลยใช่ไหมคะ
อืม หนูเป็นนักศึกษา กำลังจะไปทำงานที่โรงแรมนี้
ใช่ค่ะ
หนูก็รู้ว่าเป็นรถเบนซ์ทำไมชนแล้วไม่หนีไปล่ะ
หนีไปไม่ได้หรอกค่ะ มันเป็นความผิดของหนู ยังไงหนูก็ต้องรับผิดชอบค่ะ
หนูถือว่าเป็นคนดีนะมีความรับผิดชอบ รถคันนี้ เป็นรถพี่เอง
อ๋อ
เป็นรอยนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่จัดการเองอยู่ไปเถอะ
รถคันนี้เป็นของพี่เหรอคะ พี่จะจัดการยังไงเหรอคะ พี่คิดค่าเสียหายกับหนูได้เลยนะคะ
อืม พี่จะจัดการยังไงเหรอ อืมต่อไปเนี่ย ขับรถให้ระวังหน่อยก็แล้วกัน
พี่คะ ยังไงอ่ะ พี่ให้หนูชดใช้ค่าเสียหายหน่อยก็ดีนะคะ
อืมไม่ต้องชดใช้หรอก หนูรีบไปเถอะพี่จะไปกินข้าวละ
น้องครับ เช็คบิลตัวนี้หน่อย
อ๋อ พอดีโต๊ะของพี่มีคนจ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใครเป็นคนจ่าย
ก็ น้องเด็กนักศึกษาคนเมื่อกี้ไงคะ เขาเป็นคนจ่าย
งั้นก็กลับมาเถอะ น้อง คนดีเนี่ยไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิด และคนดี คือคนที่ทำผิดแล้วรู้จักสำนึก แล้วแก้ไข